แม่มีเพื่อนช้อปปิ้งแล้วค่ะ ให้เรือข้าม มาจากตอนเช้าที่แม่ไปเอามาให้นะครับ ชีวิตง่ายขึ้นเยอะเลยนะคะ เมื่อมีผงปรุงสำเร็จรูปทุกเมนูทำได้ง่ายๆเลยหนูทำได้ทุกคนก็ทำได้ค่ะ เป็นช้างแหละงวงช้าง
Ijscrisis.
อ่ะก็กินนิดหน่อยไง ไดเอทแล้วค่ะช่วงนี้นะคะ ก็เลย
Diet? Wie op diet?
ภาษาไทยคืออะไรครับ
ไม่
แข็งแรงดีๆอะ อะไร ไปหาหมอมาหมอให้อะไรคะมิลานะ ให้สีเอาไว้ระบายสีอะ ให้สีกับสมุดวาดรูประบายสีด้วย เดินไปเลย คุณหมอให้มาเราก็เล่นเลยนะคะ เพราะเราเป็นเด็กขี้เห่อค่ะ จับระบายสีดีๆสิลูก <laughs> ไปหาหมอมานะคะ จะไปขอแบบถามเขาเรื่องการแบบว่าตรวจว่าตกลงน้องแพ้อะไรกันแน่อะไรเงี้ย เขาบอกว่ามันยังเล็กไปต้องรอให้โตกว่านี้นะคะ ก็เลยไม่ได้ตรวจว่า เรา ว่าน้องแพ้อะไรกันแน่ แต่ว่ามีผื่นที่เป็นผื่นตามตัวแล้วก็มีครีมใช้ครีมทารักษาไปถ้าเกิดมันขึ้นแต่ตอนไหนเมื่อไหร่ที่ภูมิต่ำ หรือไปโดนอะไรมาเนี่ย คือเราไม่รู้เลยว่าน้องจะแพ้อะไรบ้าง ค่ะลูก อ๋อ บอกตรงนั้นมีตรงนั้นมีตรงนี้ด้วยยะ ใช่ค่ะ ก็จะต้องทาครีมรักษาไปตามอาการนะคะ คือบางทีทามันมียา พอมียาก็มันก็จะหาย พอขาดยาขาดมันก็จะเป็นต่ออะไรแบบนี้ เราก็จะต้องรักษากันไปเรื่อยๆแบบนี้ไปก่อนค่ะ ถ้าเกิดว่าช่วงไหนที่ภูมิต่ำนะคะ ก็จะสังเกตดูตากับมือมิลาน่าได้เลย มันจะเป็นไวมาก ตานี่จะแดงขึ้นมาเลย สวยจังเลยค่ะ เค้กสวยจังเลย ทำไมหน้าตาเครียดจังเลยคะ ยิ้มได้ไหมคะ ยิ้มไปด้วยระบายสีด้วยได้ไหม กลัวกระดาษมันจะไม่ขาดละลูก หืม สวยยัง สวัสดีวันใหม่นะคะ มาอยู่กับพวกเราอีกแล้วกับช่อง Phakdi Manee family ค่ะ วันนี้นะคะ ตอนเช้าหมิวพามิลาน่ามารับใบประกาศนียบัตรนะคะ รับของเจเดนด้วย แต่ว่าเจเดนติดเรียนก็เลยมาไม่ได้นะคะ เป็นกิจกรรมที่ครูมาเยี่ยมบ้านเด็กๆค่ะ แล้วก็มาสอนว่าเด็กวัยนี้ควรเรียนรู้อะไรบ้างอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้2คนก็จบแล้วค่ะ แต่ว่าหมิวถ่ายวิดีโอได้ไม่เยอะเลยนะคะ เพราะว่ามิลาน่าตื่นคน เกาะแม่อยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ ไม่ยอมปล่อยไปเล่นคนเดียวเลย
แต่ทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ
Baby shark ตึ๊ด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  อ่ะร้องด้วยสิ โอเค ไป เดินไป พามิลาน่าปั่นจักรยานมาเล่นต่างเมืองนะคะ น่าจะประมาณสัก 3-4 กิโลได้นะคะหนูก็เป็นคนกะ ระยะไม่ถูกเหมือนกัน แต่ก็ไม่ไกลเท่าไหร่ เมืองติดกัน แม่มีเพื่อนช้อปปิ้งแล้วค่ะ ใช่ค่ะเรือเราต้องหยุด เราต้องหยุดเพราะสะพานปิดนะคะ ให้เรือข้าม เรือเยอะไหมคะ
ไปกันนิดไม่มีที่ไม่มีช็อป
เรือ แถวบ้านเรามีช็อปไม่เยอะค่ะ ปั่นจักรยานมาข้ามเมืองมาช้อปปิ้ง ช้อปปิ้งของลดราคาไม่ลดเราไม่ซื้อ <laughs> เรือเก่งเหรอ เขาไม่ได้เปิดให้ทางนี้ลงทางนี้มันเล็ก นี่มีแล้วนะเห็นไหมเรือเปิดแล้วเห็นไหมเอ้ยสะพานเปิดแล้วเห็นไหมคะ สะพานเปิดแล้วยกขึ้นสูงแล้วเห็นไหม ไปแล้วเดี๋ยวสะพานก็จะปิดแล้วเราก็จะไปต่อได้ค่ะ ค่ะสะพานมันลงมาแล้ว รับเจเดนที่โรงเรียนเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่ามีประชุมผู้ปกครองวันนี้ ก็เลยเล่นรอเวลาก่อนค่ะ นี่ได้ดิโพลมาจากตอนเช้าที่แม่ไปเอามาให้นะครับ มีของเล่นด้วยนะ เจเดนได้ของเล่นด้วย อันนี้เป็นของมิลาน่าแต่เขาเขียนชื่อผิดเอาชื่อเจเดนภาษาไทยมาใส่ ก็คิดว่าเป็นนามสกุลนะคะ นี่ของเล่นมิลาน่าเลือกเอง ประชุมผู้ปกครองเมื่อกี้ก็ทุกอย่างโอเคค่ะ
อันนี้ของใคร
ของน้องครับ ต่อได้ไหมครับ จะแมงป่องตัวใหญ่มาก ดูดิ ใหญ่มาก อิลิเบลโตก
Ja, dat wel. Ja.
เขาออกไม่ได้ด้วยเพราะป่าช่วยให้เขาออก บินมาได้ไงไม่รู้ตัวใหญ่มากพญาหรือเปล่า พญาแมลงปอ ตัวเท่านิ้วชี้ได้เลย
Even gaan zitten.
ไปแล้วป้าป่าไปปล่อยแล้ว วันนี้กินไก่ผัดผงกะหรี่ค่ะ ชีวิตง่ายขึ้นเยอะเลยนะคะ เมื่อมีผงปรุงสำเร็จรูปทุกเมนูทำได้ง่ายๆเลย มันไม่ยากเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ นี่ไข่1ฟอง เติมเครื่องที่ได้มาจากในซองนั้น1ซองนะคะ แล้วก็น้ำเปล่า4ช้อนโต๊ะ ตีตีตีให้เข้ากันค่ะ แค่นั้นเลย ผักของเรานะคะ มีต้นหอมใบหอมขึ้นช่ายเนื้อสัตว์เป็นเนื้อไก่ค่ะ วิธีผัดก็ง่ายๆนะคะ ผัดหอมใหญ่ให้พอเหลืองๆ แล้วก็เอาเนื้อสัตว์ลงไป จากนั้นก็น้ำไข่ที่เราเตรียมไว้นะคะ มาผัดให้เข้ากัน ชิมรสชาตินิดนึง อยากปรุงเพิ่มก็เพิ่ม หมิวเพิ่มน้ำปลากับน้ำตาล แล้วก็ใส่ต้นหอม แล้วก็ขึ้นช่าย แค่นั้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หมิวทำได้ทุกคนก็ทำได้ค่ะ กับข้าวเสร็จแล้วนะคะ เสิร์ฟกันเป็นหม้อๆเลยตักตามความต้องการของตัวเอง แต่ว่าคนกินไม่ว่างนะคะ ยังไม่อยู่ เพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนแล้วนั่งกินหลังบ้านกัน แล้วก็เพื่อนหอยคะไม่เล่นลูก เพื่อนบ้านไป เที่ยว แล้วเขาก็เลยให้วานให้เรารดน้ำต้นไม้ให้ แล้วเธอใส่รองเท้าแม่ไป เดินได้ด้วย โอ้ ครับลูก เอาเขาวางลูกไม่ลื้อของเขาเล่น ขอบคุณค่ะป้าป่าฝนตกใส่หัวเนี่ย ฝนจากสายยาง อ้าว ครับ ป้าป้าใกล้เอานะเอตนินัทจ้ะ
We eten wel.
เนี่ย ไปละค่ะ จ้า เป็นช้างแล้วแหละ ถ้าน้ำจะกระเด็นขนาดนี้ก็เป็นออกมาเป็นช้างแหละงวงช้าง ทำอะไรไม่เกรงใจลูกสาวเลย ลูกสาวไม่ชอบน้ำรู้ไหม น้ำเย็นอะ ไม่เป็นไรแม่นะมาเร็ว กินข้าวดีกว่า
Grote kippenpoot.
ทำไมมันใหญ่อ่ะ ก็มันเป็นไก่ที่มาพร้อมกับสะโพกลูก หนูจะเอาชิ้นเล็กก็ได้ แต่เนี้ยมันไม่ใช่น่อง เป็นสะโพกที่แม่หั่นครึ่งให้
Ik vind het wel weer tricky dit, hè? Maar
อยากเอา for your shirt ยะ
broek.
<laughs> มิลาน่าอร่อยไหม โอ้โห ไม่เป็นไรมันตกไปแล้ว
Nog een ontbijtje.
มิลาน่าอร่อยไหม
Een kommetje rijst.
หืม
Kommetje rijst. Rijstcrisis.
อ่ะก็กินนิดหน่อยไง ไดเอทแล้วค่ะช่วงนี้นะคะ ก็เลย
Diet? Wie op diet?
<laughs> ย่ายอกตก
Nee.
Sayat.
อ่ะ แฮมเมียเฟล
Ik ben niet op diet.
ไอเฟลไรส์
Ma.
มายาวิเวล
Ma.
ออฟ
Ik moet minder eten.
อะไรอ่ะ
Sayat.
มันก็ไดเอทนั่นแหละ
Waarom niet?
Sayat.
อะไรไซเอท
Sayat is bij mijn school.
อ๋อชื่อ
Ja, moet je ook kip eten, hè?
โอเค
Ook kip eten, hè?
พยายามจะกินน้อยลงนะคะ
Ja.
กินน้อยมันก็ไดเอทไหมล่ะทุกคน พูดผิดตรงไหน ไม่นะไม่กินแตงเหรอ ไม่กินก็ไม่กิน ไม่นะไก่เมียนะอยู่ไหน ไก่เมียนะอยู่ไหน
ป้า
ไม่ให้หนูต้องกินของหนูให้หมด อย่า
แม่คะ
ครับ ย่าจะได้กิน
Anders word je groot en sterk.
อะไรนะ
Anders word je groot
ภาษาไทยคืออะไรครับ
ไม่
แข็งแรง
แข็งแรงและโตใช่ไหม
Zijn we worden niet gek.
แม่คะ
อะไรปะมี
แม่คะ ไม่เอาอะไร
กินเอาแบบนี้ไหมล่ะเอาอันนี้ไหมล่ะ เออ ถ้าไม่กินนะ อ่ะ จะเอาอันนี้ ดีๆอ่ะ อะไร
เอานี่
อันนี้
ไม่
มันก็เหมือนกันไหมล่ะ
ใช่
เลือก ป้าปาอร่อยไหม
Zeker. Bijna klaar ook.
Snel klaar. Waarom zo snel? ไก่อร่อยไหมครับ
Afrika diet.
Wat?
แอฟริกา diet.
Geen eten.
Alsjeblieft.
Hey Jaden, alles goed? Alles goed? Lekker? Lekker?
Ja. Ja.
Thaise stijl.
Ik wil niet.
จะเอานั้น
Nee.
ป้าป่าบอกว่าหนูนั่งเหมือนแบบคนไทยเลยเมื่อกี้ เอาขาขึ้น
Kontij.
เพราะเวลาหมิวกินข้าวหมิวก็เอาขาขึ้นบนโต๊ะเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้นั่งแบบเจเดนนะนั่งแบบ คล้ายๆออกแนวจะขัดสมาธิ นี่นะ
Milana kon viswijf.
Papa snel opeten.
Ja.
Nee. Nee, is bijna op.
เจเดนก็ อยากเกือบหมดป้าป่าก็เกือบหมดแล้วเหมือนกัน
Wat is dat?
Wat?
Is dat op?
Bijna.
Pit?
Nee, mijn pet.
Pit?
ไม่เผ็ดค่ะ
Pit?
เจเดนก็ไม่เผ็ด หนูเผ็ดไหมล่ะเผ็ดอะไร
Wel één. Ken je die? Kwak, kwak.
เป็ด
Pet.
Pit. Nee.
Zag je, kijk, daar valt hij om.
Papa heeft gelijk.
Papa gelijk?
Ja.
Met wat?
Wow.
Pet.
Nee.
Eend.
Ja.
ป้าป่าพูดถูกใช่ไหม งั้นหนูลองพูดสิ
Het.
Pet.
Ja, pet is
ไม่มี
Pet.
เผ็ด
Pet.
เป็ด
Pet.
ไม่ต้องเติม เผ็ดก็ไม่ต้องเติม
In Nederland is een pet. Een pet.
Pet.
แปลว่าหมวก
Papa. Papa.
ภาษาปะป่าเป็ดแปลว่าหมวก
Papa. Papa.
Jaden, weet je wat een pakpet is?
Papa.
Moet je moeder vragen.
Papa.
มันเป็นเครื่องอุปกรณ์อย่างหนึ่ง
Oh.
ทางการแพทย์
Kwak.
โอ้
Kwak.
มาดู มาดู
เริ่มเลยเนาะ
ไหน
กินไก่ด้วย มีน้านา กับข้าวอร่อยและชีวิตง่ายขึ้นเยอะนะคะ เมื่อมีผงสำเร็จรูป มีร้านนา
Milana.
รู้แล้วว่ากินหมดแล้วอ่ะ
เล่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 
นะ
Papa.
เอาแตงกวาปะ
เล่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 
ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมยังไงก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจฝากเราด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทำไงสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ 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 สวัสดี
พี่ก้า
แตงกวา หนูไม่กิน หนูไม่กิน
Milana. Doei doei.
เล่
Doei doei.
เน่เน่เน่
Jaden, doei doei.